ข้อนี้ทำไม คนหล่อคนรวยมันต้องหยิ่งมันหยิ่งจริงนะ แต่มันไม่ได้หยิ่งเพราะว่าอย่างที่เราเข้าใจอ่ะ ทำไมถึงหยิ่ง เขาเฉยๆเขาไม่ได้หยิ่ง แต่ประเด็นที่ว่า คุณน่ะทำไมถึงไม่หยิ่ง มากกว่า ทำไมคุณถึงเป็นคนดี ทำไมคุณถึงเป็น nice guy ทำไมคุณเป็นคนที่คบง่าย ทำไมคุณเป็นคนใจดีเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็คือคุณไม่มีอะไร คุณเป็นคนจน คุณเป็นคนไม่มีอะไร คุณก็ต้องทำตัวให้ดีเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่คุณทำได้ที่จะยกระดับตัวเองก็คือความดี ส่วนคนรวยๆอ่ะเขาเฉยๆเขาไม่ได้หยิ่งเขาไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนไม่ดี มันก็เหมือนคนไม่มีเนี่ยอยากมีในสิ่งที่ ตัวเองไม่มีเนี่ย ก็ทำได้อย่างเดียว ในตอนไม่มีก็คือแค่ความดี คนมันก็จะเรียกร้องให้ทุกคนทำดี เพื่อให้ผลตอบแทนในความดีออกมาก็คือ คนเก็บกระเป๋าตังค์ได้กระเป๋าตังค์ไปคืน อะไรเงี้ยใช่ไหม ถ้าคนรวยเก็บกระเป๋าตังค์ได้เอาตังค์ไปคืนไหมก็คืนเหมือนกัน ถ้าคุณไปนับเขาเป็นคนดีไหม ก็มันมีตังค์แล้วอะพี่ มันก็ไม่อยากได้แต่คนในกระเป๋าเนี่ยมันเปิดกระเป๋ามาไม่แค่30,000กระเป๋าตังค์มันมี2 ล้าน มันก็ต้องเอา30,000ไปคืนสินี่แหละ ก็คือว่า คุณไม่มีแต่คุณทำในสิ่งที่รู้สึก มีคุณค่ามากๆเนี่ย คุณก็ทำได้อย่างเดียวคือทำความดีถูกป่ะ ส่วนคนรวยเขาก็ทำความดีเหมือนกันเขาพกตังค์ไป2 ล้านเขาเจอเงิน30,000เขาเอาไหมไม่เอาเหมือนกันเขาก็เป็นคนดีแต่คุณไม่มองข้อดีคุณบอกว่าคนรวยคนหล่อเนี่ยมันหยิ่งก็คือเขามีไง เขาไม่จำเป็นต้องไปเดินหา มีคนเข้าหาเขามีคนมาบริการเขา เขาไม่ต้องบริการใคร เพราะคนนั้นมันเดินเข้ามาหาอยู่แล้วเราพูดถึงเรื่องผู้หญิงนะ เหมือนกันคุณไม่มีเนี่ย คุณก็ขวยขวานหาผู้หญิงสวยๆผู้หญิงที่ ไม่ขี้เหร่ระดับหนึ่งเนี่ย แล้วคุณไม่มีคุณก็ต้องไปป้อนฟีดอะไรสักอย่างให้เขาก็คือไปจีบเขาอะนะ ถ้าเขาชอบคุณนะมันก็โอเคนะแต่เขาไม่ชอบคุณนะคุณก็ต้องไปถวาย ของอย่างเดียวที่มีคือหัวใจของคุณนะ เวลาของคุณนะคุณจะจ่ายเงินคุณก็จ่ายไม่ได้ คุณก็ไปทำแบบเนี้ยกับผู้หญิง ส่วนคนรวยเขาไม่ต้องทำ เพราะเขามีไง เพราะคุณก็เข้าใจอย่างเดียวว่าผู้หญิงเขาต้องการ คุณก็เลยไปป้อนให้ ไปป้อนให้ผู้หญิงถูกป่ะ ป้อนแม้กระทั่งเงินนะคุณเงินคุณไม่มีเงินคุณมีเงินเดือนพอๆกับผู้หญิงอ่ะ คุณก็ต้องมาเก็บสะสมแบบอย่างไปซื้อมือถือ iPhone ให้แฟนตัวเองอ่ะ แฟนก็ดีใจอ่ะแต่แฟนก็เป็นกังวลนิดๆว่า ไอ้เงินเดือนเราก็ห่างกันไม่น้อย <laughs> เงินเดือนเราเท่าๆกันนะ มันซื้อ iPhone ให้เราอย่างเงี้ยผู้หญิงก็รู้สึกยังไงอ่ะ รู้สึกไม่ดีนะ คุณก็พยายามป้อนพวกนี้ให้แฟนตัวเอง ดูแล เลี้ยงข้าวซื้อกับข้าวเป็นห่วงเป็นใย ประเด็นที่ว่าทำไมแล้ว คุณต้องพยายามทำอ่ะคุณเข้าใจใช่ไหม คุณไม่ธรรมชาติอ่ะคุณต้องฝืนคุณต้องพยายามอ่ะ มันเลยมีคำถามว่าทำไมแล้วทำไมผู้หญิงไม่ไปหาคนที่เขามีแล้วอ่ะ ก็คือว่า คนที่เขามีแล้วเขามีอยู่แล้วอ่ะมันมีคุณค่ามากๆอยู่แล้วทำไมผู้หญิงไม่ไปหาเป็นคนแบบนั้น แล้วเขาก็จะไม่รู้สึกแย่ด้วยว่าผู้ชายคนนี้ซื้อ iPhone ให้เพราะเขาจะเป็นเจ้าของร้านมือถืออะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นสายหรือเขาเป็นแบบ คนรวยมากอ่ะเขาผู้หญิงก็ไปหาไปอย่างนี้ไม่ดีกว่าเลยเพราะคุณไม่มีไงคุณเลยต้องพยายาม ไอ้คนรวยๆหล่อๆที่เขาหยิ่งเนี่ย เขาไม่ต้องพยายามผู้หญิงเขารู้ว่ามีผู้หญิงเขาเลยเดินมาหา คนรวยๆหล่อๆ มีฐานะ เขาไม่ต้องกังวลว่าผู้ชายคนนี้ วันหนึ่งจะซื้อมือถือให้เขาแล้วตัวเองจะเดือดร้อนไหมตัวเองจะเจ็บปวดไหม นี่ไม่นับรวมที่แบบบางคนแบบน่าเกลียดมากนะผมดูนะผมดูจะเจอในคลิป อันนี้นอกเรื่องนะ มันมีคลิปแบบว่ามันเลิกกันน่ะ ไม่ถอนรูป แต่มันก็คลิปทำเอาฮานะ ผู้ชายผู้หญิงแม่งก็ถอนทุกอย่างออกจากห้องไปหมดเลยนะทั้งรูปหมาแมวที่เลี้ยงว่าเอาแมวไป เอาโต๊ะเอาเตียงไปเอาชักโครก <laughs> มันมีรูปหนึ่งแบบ มันทำมาแกล้งๆกันนะทำมาเอาฮา คือเอาชักโครกไปด้วยเอาอ่างล้างหน้าไปด้วย คนดูก็ฮาดิแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคนเลิกกันนะ คนไม่มีเนี่ย บางคนนะมาตามทวงของกันนะ <laughs> มันเห็นสภาพแล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงมาตามทวงของผู้ชายเราก็รู้สึกเฉยๆอะต่างคนต่างไม่มี ถ้าเป็นผู้ชายไปตามทวงของผู้หญิงอะ ตัวเองก็ไม่มีเงินผู้หญิงก็มีเงินระดับเดียวกันน่ะก็ต้องมาแบ่งกัน อันเนี้ยก็คือว่า <laughs> ทำไมผู้หญิงถึงคบคนรวยใช่ไหม เผลอๆนะก็คือของที่ให้มาทั้งหมดแต่ก็คือไม่ทวงนะ เออเอาเผลอไปเห็นของ เผลอมีรถเอาไปรับแฟนใหม่ด้วยซ้ำ ซื้อรถให้ผู้หญิงแล้วผู้หญิงรับแฟนใหม่เขาก็ไม่ว่านะ ก็คือปัญหาที่ว่า ไม่ได้หยิ่งหรอกก็คือว่า มันมีอ่ะมันเลยเฉยๆอ่ะคุณดูเหมือนหยิ่งอ่ะคุณไม่หยิ่งอ่ะ สบายๆเขาเรียกคนไม่มีพันธะอ่ะนะ เนี่ยผู้หญิงชอบมากก็คือว่า มันก็ใช่อะมันรวยอะแต่ว่า มันไม่ต้องมานั่งคิดอะไรอะ คุณมีแฟนกันนะคุณจะไปกินข้าวตรงไหนด้วยกันเพราะเผื่อคุณต้องแชร์กันนะ ไปกินตรงนั้นนะเธอไปกินแล้วก็ทะเลาะกันนะว่าซื้อกับข้าวนี้ไม่กิน มีดราม่าว่า เลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่าผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงเลือกเยอะ เขาไม่ได้เลือกเยอะแต่คุณ support เขาไม่ได้เอง เพียงแต่ว่าถ้าคุณ <laughs> ไปเที่ยวร้านแพงเลยอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ไม่ปฏิเสธถูกป่ะพอคุณเลือกเพราะคุณไม่มีอ่ะ คุณก็ก้ำกึกแล้วว่าคุณจะเลือกอะไรให้ผู้หญิง คุณจะแดกข้างทางก็คงไม่ได้ไปแดกฟาสต์ฟู้ดก็แม่งเงินก็น้อยไปแดกร้าน fine diner ก็ fine diner หมายถึงว่าที่มันกินค่าอาหารกินดินเนอร์เป็นคอร์สๆที่มันอาจจะมีพวกอยู่ใต้แสงเทียนนะ fine diner เนี่ย คุณก็ทำไม่ได้ มันก็อึดอัดนะ <laughs> เพราะคุณไม่มีคุณก็ต้องพยายามให้ผมพูด เลอะเทอะไปเรื่อยเลย สุดท้ายทำยังไงรู้ป่ะ ปลอบใจตัวเอง จนเป็นกระแสสังคม รักกันต้องช่วยเหลือกันรักกันต้องสร้างฐานะด้วยกัน ผู้หญิงอย่าไปขออะไรผู้ชายเยอะเพราะผู้ชายมันไม่มี รักกันต้องถนอมน้ำใจกัน มันเป็นความโรแมนติกอย่างหนึ่งนะ แต่เป็นความโรแมนติกที่มันเศร้าๆนิดๆนะ คือปลอบใจตัวเอง เพราะตัวเองไม่มี ก็เลยเชิดชูพวก ความดีพวกนี้ออกมาอย่างที่ผมบอกก็เจอกระเป๋าตังค์เนี่ยก็อยากให้คุณยกย่องอะ ว่าทำดี เพราะมันไม่มีไงก็มีอย่างเดียวที่ต้องทำคือทำความดี ในใจก็นึกว่าแต่ในใจก็กลัวเรื่องโทษด้วยนะก็คือ แต่คนถ้าคนมีอ่ะมันไม่กังวลเรื่องเนี้ยแน่นอนก็พาถึงผู้หญิงเนี่ย ไม่กังวลไปด้วย อย่าไปโทษนะว่าผู้หญิงแบบชอบคนรวยอะไรเงี้ยชอบคนมีฐานะเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ คบคนหล่อแต่งงานกับคนรวย แต่ถ้ามันหล่อด้วยรวยด้วยอ่ะมันก็จบนะ แต่ความจริงแล้วอ่ะ คุณเข้าไปอยู่ในจุดที่จุดผิดที่ผิดทางถ้าคุณไม่หล่อนะ พอคุณไม่หล่อไม่รวย ไม่รวยแล้วกัน คุณก็เหนื่อย คุณก็ support ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ เพราะยังผู้หญิงคนนี้เขาไม่พอหรอกความจริงกับคุณมันน้อยไปคือ ผมไม่อยากดูถูกนะ คุณมีน้อยคุณก็ต้องหาผู้หญิงน้อยๆหน่อยถ้าผู้หญิงเขาเยอะ เขาเป้าหมายชีวิตเขาสูงอะไรเงี้ยคุณ support เขาไม่ได้คุณก็ต้องเดินออกมาแต่คุณจะไปโทษผู้หญิงว่า ผู้หญิงเขาเยอะเขาอยากได้เยอะอะไรเงี้ยคุณห้ามเขาไม่ได้เพียงแต่ว่าคุณ support เขาไม่ได้เองคุณน้อยไปเอง อันนี้คุณต้องเดินออกมามูลค่าคุณน้อยไป มูลค่าเขาก็สูง แน่นอนที่คุณน่ะยอมเขายอมควักเงินทุกอย่างให้เขาเนี่ยเพราะเห็นมูลค่าเขาสูงคือเขาสวย พอเขาสวยเสร็จคุณก็ยอมทุกอย่าง โดยคุณน่ะกระเป๋าตังค์ระเบิด อันนี้ก็คือคุณจับคู่ผิด มาตรฐานเขาสูงอันนี้แน่นอนคุณดูก็รู้ว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะผู้หญิงคนนี้เขาก็ต้องไปหาคนใหม่ที่ <laughs> มันรวยกว่าคุณก็เผื่อคุณอาจจะช้ำใจในวันสุดท้ายอ่ะคุณยื้อเขาไม่ไหวอ่ะแบบว่า หมดตัวไม่พอแล้วยื้อผู้หญิงไม่ได้เนี่ย แล้วคุณก็มานั่งร้องไห้ฟูมฟายว่า แม่งชอบคนรวยมันหนีไปกับคนรวยๆอะไรเงี้ยก็คือคุณจับคู่ผิด อย่างที่บุญกันทุกเรื่องอ่ะคือ มูลค่าก็สูงเกินคุณ ส่วนใหญ่จะสวยเกินกระเป๋าตังค์คุณนะ คุณไปจับคู่เขาอยู่ด้วยคุณได้แป๊บๆอ่ะ พออยู่ด้วยคุณได้แป๊บๆก็คือว่ามันก็ผ่านเงินคุณแต่นะผ่านฐานะคุณอ่ะคุณมีไม่พอ ถ้าคุณไปหาผู้หญิงที่มันลงกว่านั้นก็คือผู้หญิงที่เขา พร้อม support คุณนะ มันอาจจะไม่สวยกว่าคนอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ คุณก็จะไม่มีปัญหา แต่ความจริงแล้วมันก็มีปัญหาเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันผู้หญิงคนเนี้ยไปคบผู้ชายคนหนึ่งอะ เป้าหมายเขาอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ผู้ชายคนหนึ่งก็คิดว่ารวยแล้วก็ยังรวยไม่พอก็มีนะ แต่แน่นอนอ่ะผู้ชายเขาก็ต้องรู้ว่าผู้หญิงคนนี้สวยแค่ไหน สวยคุณค่าที่มีแค่ไหน เขาถึงยอมจ่ายออกไปดึงผู้หญิงไว้ได้ไหม ก็คือ สวยแค่เนี้ยแต่ขอขนาดเนี้ย ก็ไม่ใช่ถูกไหมคุณก็จะเข้าใจใช่ไหมแต่เขาสวยแบบ คนนึกภาพนะอะไรนะ นางงามจักรวาลน่ะนาตาลีเกเบว่า คบกับพาราดอนศรีชาพันธ์อย่างเงี้ย พาราดอนก็รวยนะ แต่รวยไม่มากพอกับนางงามจักรวาลคนนี้ คบกันได้พักๆแน่นอนนางงามจักรวาลคนนี้เขาก็จะไม่คิดจะมีลูกกับพาราดอนไม่ได้ว่าเขานะ มันเป็นงี้คุณเอ๊ะทำไมเขาไม่มีลูกกัน เพราะผู้หญิงรู้ตัวเองว่าพาราดอนนะมีคุณค่าระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่คุณค่าที่เขาต้องการนะคบกันได้ชั่วคราว พาราดอนรู้ไหมพาราดอนรู้ ว่านางงามจักรวาลคนนี้คบกับเราได้แค่ไหน ก็คงได้ไม่นานหรอก ก็ได้ไม่นานเขาต้องไปจาก พาราดอนแน่นอน อันนี้เข้าใจตรงกันก็คือไม่มีลูกเห็นว่าเขาไม่มีลูกกันเพราะว่า อีกคนน่ะสูงกว่าพาราดอนก็คือนางงามจักรวาลอีกคนหนึ่งเป็นแค่นักกีฬาระดับโลกนะช่วงสั้นนะเงินเยอะไหมก็ไม่เกิน1,100 ล้านนะ เงินสดนะธุรกิจมีไหมก็ไม่มีถูกไหม นารีเกโบว่าก็คบขั้นเวลาไปก็สุดท้ายก็ไปคบกับนักธุรกิจหมื่นล้านแสนล้าน ก็มีลูกกันแค่นั้นจบ แต่ประเด็นนะ ส่วนใหญ่มันเอาลูกมาผูกกันนะบางคนเอาพลาดเหมือนกันนะก็คือมีลูกกันนะ สุดท้ายก็ต้องเลิก มันก็เลิกอยู่ดีแล้วพูดมูลค่ามันไม่สูงผู้หญิงก็ต้องไปผู้ชายก็ไป สุดท้ายก็มีลูกติดอย่างเงี้ย ก็ คือจับคู่ผิดตั้งแต่แรกอะนะ สวยเกิน มันดีมันก็สวยเกินฐานะตัวเองเงี้ยมันก็ดึงกันไว้ไม่อยู่แต่บางคนมั่นใจนะก็คือมั่นใจไงว่าเอาอยู่ก็คือว่าเลี้ยงดูเขาได้ สุดท้ายหมดตัวหมดตัวทุกคน <laughs> เอาไม่อยู่จริงๆผู้หญิงบางคนก็สวยเกินคุณค่าเขา ไม่ได้พูดถึงนิสัยนะเพราะเขาสวยมากมันต้องมี ไม่ใช่ว่าเขาสวยมากแล้วเขาวอนผลตอบแทนให้เขาเยอะๆไม่ใช่นะผู้หญิงไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ผู้หญิงไม่ได้ <laughs> เป็นคนแบบเห็นแก่เงินแบบนั้นแต่หมายความว่าคุณค่าที่มีอยู่ในตัวเขาถาวรนะคือความสวยเนี่ย ในช่วงเวลานั้นนะ มันจะมีคนรวยมาแย่งคุณ แล้วเขาก็จะไปจากคุณ ไม่ใช่เพราะว่าคุณจะจ่ายให้เขาไม่พอมันไม่เกี่ยว แต่พอดีมันตัวเลือกรวยกว่ามันเข้ามาง่าย ไอ้ผมพูดทั้งคลิปเนี่ยมันก็ เหมือนผู้หญิงเขาแบบ หน้าเงินนะความจริงเขาไม่หน้าเงินน่ะเขาคุณค่าเขาโดนมองโดนให้คุณค่าจากคนอื่นก็คือคุณค่าของเขาเนี่ย โดนมองจากคนอื่น ถึงคุณจะรวยระดับหนึ่งคุณได้แฟนคนนี้สวยๆมาเนี่ยแต่ความสวยเขาสวยมากๆสวยกว่ากำลังทรัพย์คุณ แน่นอนนะคนที่มีกำลังทรัพย์มากกว่าคุณนะที่รวยกว่าคุณนะ เขาก็จะมาสนใจผู้หญิงคนนี้เขาก็จะมาแย่งคุณ เขาก็มา support ผู้หญิงคนนี้ต่อไปผู้หญิงคนนี้เขาก็แพ้เขาก็ไปรักอีกคนหนึ่งเพราะรู้ว่าคุณนะไม่คู่ควรกับเขา คุณค่าที่คู่ควร